เครื่องนี้เป็น ASUS zenfone C นะครับ ผมได้เปิดโหมดพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้เข้าไป ติ๊ก checkbox นะครับ U S B debugging นะครับ ในหัวข้อ Developer Option นะครับ U S B debugging ตัวนี้ก็คือเราติ๊กแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาลง driver ก่อนนะครับ เครื่องนี้ยังไม่เคยลง driver ของ Android มาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อสายดูก่อนนะครับ ว่ามันจะขึ้นอะไรนะครับ อ่าต่อสายแล้วนะครับ มันจะขึ้น เอ ดี บี Interface นะครับ ลองอัปเดตดูก่อนนะครับอัปเดตไม่ได้อ่ามันติด เอ ดี บี นะครับ ลองอัปเดตดูก่อน
เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรในบ้านหลังนี้บ้างไปดูในตู้เย็น
เอ ดี บี Interface นะครับ
ผู้หญิง
อ่า อ่าตอนนี้ เอ ดี บี ผ่านแล้วนะครับ
อันนี้ก็คือ
มาคือผมใช้วิธี Search Auto นี่มัน
ที่เสีย
มันหาไม่เจอนะครับ ต้องใช้วิธี
มาช่วยพี่ต่อ
จับใส่ให้มันนะครับ ตัว driver
พูดจริงนะ อะไร เปิดอยู่เนี่ย เป็นเล่นไปนะครับมันอร่อยนะเนี่ย ไม่ฮะคิดว่า คือทำไปทำมาครับ ก็เล่นไปไปเล่นไปมา ตัวนึงมันใสอย่างเงี้ย ก็นั่นนะครับ อีกสักพักหนึ่ง เราก็ทำได้กินนะครับคือถ้าสมมติว่าถ้าถามว่ามันน่ากินไหมสำหรับคนอื่นอาจจะไม่น่ากิน คิดเหมือนคนอื่นเลย คือสีก็ทุเรศนะครับ ดูครับ
อ่าตอนนี้ผม
สีแบบ
เคาะ space bar นะครับ มันจะขึ้น ที่หน้าเครื่องโทรศัพท์นี่นะครับ กดอ่า always allow from this computer นะครับ check box ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค อ่า
คือ พวกเรา
มันบอกว่า
กินอะไรก็
press any key to continue นะครับ เคาะ space bar
กิน ก็น่าจะ
อ่า
พอแตะได้แล้วล่ะรุ่นร้อน
อ่า เครื่องมันจะ reboot แล้วนะครับ
เอาจริงๆนะ
อ่า พอมัน reboot เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า ตัว driver
ตาย
ตัวนี้อย่าเพิ่งไปเคาะมันนะครับ ไอตัว ซี เอ็ม ดี ตัวเนี้ย ไอหน้า DOS เนี่ย
ให้เปรียบเทียบง่ายๆนะ เคยเดินไปส่งเรา
อ่า มันติด driver ตัวนี้นะครับ Android Phone นะครับ คลิกขวาอัปเดตดูก่อนนะครับ คือถ้า search ไปเนี่ย ผมดูแล้วคือ search ไปก็ไม่เจอครับ อัปเดตแล้วก็เลือกตัวล่างนะครับ
ผมเจอทุกคน
อ่า Android
มากินด้วยกัน
แล้วก็
ที่ห้องทั้งห้องทั้งเปิด
น่าจะ เอ่อ ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ตัว bootloader interface นะครับ มัน เพราะว่าผมสังเกตดูแล้วเหมือนกับที่ root ตัว ASUS
คือถ้าสมมติว่าเรา
zenfone สอง Laser นะครับ ก็
คืออาหารรส
ครั้งแรกเนี่ยมันจะใช้ เอ ดี บี ครั้งที่สองปั๊บมันจะใช้ bootloader นะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะหลักการเดียวกันนะครับ
รสชาติมันโคตรได้ เคยกิน
อ่า เป็น bootloader interface นะครับ แล้วก็เคาะ space bar อีกทีนึง reboot ไปแล้วนะครับ
คือกินนำมาเลยนะ คือน้ำปลา
เครื่องโทรศัพท์ reboot แล้วนะครับ
ไอ้ที่ตามมาไอ้อ้วกเมื่อกี้แหละ ไม่ใช่ครับที่ตามมาคือนี่นะฮะความเละ และที่ไม่มีกลิ่นเลยนะครับคือชีวิตที่แบบ กินตามที่ไอไอตัวแป้งมัน
ดึงสายแล้วก็เดี๋ยวผมจะเสียบใหม่
สีนี้แบบ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสีนี้มันไม่ค่อยดีนะคือสี
อ่า แล้วก็อันนี้เสียบสายใหม่แล้วนะครับ ผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ run admin
จะมี
ตัว root นะครับ อ่า space bar นะครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดใครอยากให้ทาทำนะคะก็คอมเมนต์มา คือที่สำคัญอะคือสูตรนี้อะคือแบบ ทำจากกีเซอรีนตรงกลางทำจาก
เครื่อง reboot แล้วนะครับ
และ Amazing โอเคก็ขอขอบคุณนะคะกีเซอรีนบอแรกจากน้องไอมี่ค่ะส่งมาให้แอม เขาว่ากลิ่นมันดีนะคือมันนุ่มแล้วแบบถ้าเกิดใครชอบก็
อ่า มันเข้าหน้านี้มาแล้วนะครับ ผม
บอกเลยก็
ขอ enter อีกทีนึงนะครับ
คอมเมนต์ได้นะคะคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวแอมจะ
อ่า มันมีวิ่งแล้วนะครับ อ่า มีวิ่งแล้วนะครับ
ก่อนนะคะว่าคลิปนี้ใช้ iPhone ของแอมค่ะ
อ่า โทรศัพท์มีการตอบสองสนองแล้วนะครับ กด อันนี้คือมัน มันบอกว่า finish แล้วนะครับ ก็คือ enter
คือตอนนี้มันติดกระดาษโพสต์อิทไปหมดเลยอ่ะดูเละ
สังเกตตัว driver มันด้วยนะครับ driver เนี่ย ครั้งแรกมันจะต้องใช้เป็น เอ ดี บี นะครับ ครั้งที่สองมันจะเป็น bootloader นะครับ แต่ว่าไอ้ก่อนที่ผมจะมารันในตัว root ตัวเนี้ย ต้องเอ่อควรจะลองใช้คำสั่งเช็คดูก่อนนะครับ โดยคลิกขวาแล้วก็ run admin ตัวนี้นะครับ แล้วค่อยมาใช้คำสั่ง root ตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เช็คก่อนเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า driver มันพร้อมที่จะ root หรือเปล่า ขึ้น Android Upgrading แล้วนะครับ
ลงมือเสียจริงนะ
ซึ่งถ้าเกิดว่า driver เราลงไม่ถูกนะครับ มันจะ อ่า มันจะทำไม่ผ่านนะครับ
ฝรั่งเลย เราจะฉีกแบบเยอะ ไม่เราเริ่มเหมือนคอตตอนแคนดี้มากกว่า สายไหม
อ่า SuperSU มาแล้วนะครับ หัวหน้าแอปมาแล้วนะครับ
ฉันว่าไม่น่าจะมีใครอยากเล่นของคุณนะคือมันไม่ดี แต่มันก็ไม่เชิงสายหรอกนะ
ไอตัว root check นะครับ ผมลอง อ่า ผมลงรอไว้ก่อนนะครับ
อืมขายได้ด้วยเหรอ ขายก็ได้
อ่า เด้งแล้วนะครับ มันต้องเด้งแบบนี้นะครับ แล้วก็กดขวานะครับ อ่า ถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่กดขวาแบบนี้นะครับ ไอตัว root check เนี่ย มันก็เช็คไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่า มันต้องให้หัวหน้าแอปอนุญาตก่อนนะครับ อ่า ถ้าขึ้นเขียวก็ถือว่าเป็นอันผ่านนะครับ สำหรับการ root เครื่อง ASUS zenfone C นะครับ จากราคาเครื่อง สองพัน กว่าบาทนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ กล้องก็ชัดด้วยนะครับ รุ่นนี้ อ่า ถ้าเกิดเราปรับแต่งดีๆนะครับ ก็ราคาประสิทธิภาพมันอาจจะขึ้นไปถึงราคาประมาณ หกเจ็ดพัน เลยนะครับ อ่า บอกไว้ก่อนนะครับว่าการ root มีความเสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ผ่านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้